ที่ลาดลดลงไปโคนต้นนะคะ ระบบรากดี ปุ๋ยดี ดินดี บอนสีจะงามใส่ปุ๋ยนะคะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ใบดก กัดสีสวย ลูกดก วันนี้แอดมินจะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วมีหลายๆท่านสอบถามว่าอย่างที่หลายๆคลิปที่แอดมินพูดไปก็คือมีหลายๆท่านนะคะ FC หลายๆท่านมาสอบถามว่าแอดมินใช้ใส่อะไรใช้ปุ๋ยสูตรไหน ซึ่งแอดมินเองได้ทำคลิปนะคะ ก่อนหน้านี้ไว้หมดแล้วนะคะ พี่ๆลองไปดูนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาใส่ปุ๋ยนะคะ บำรุงปุ๋ยให้เห็นกันเลยนะคะว่าวันนี้แอดมินใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ที่ทำให้บอนสีช่องคุณต้นไอทีมี 1 กัดสีสวย 2 มีใบเยอะ 3 มีการแตกหน่อเยอะมาก แล้วโตเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อที่แยกหรือต้นแม่เองมีการโตเร็วและฟื้นเร็วมากๆค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ แอดมินทำไว้เนี่ยค่ะ จะเห็นพี่ๆจะเห็นว่าเดี๋ยวบอกละเอียดเลยเนาะ ก็คือถ้าเราทำปุ๋ยไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือส่วนของที่เราผสมนะคะ เขาจะอยู่ <coughs> เขาจะมากองกันอยู่นี่ที่ก้นขวดนะคะ ก่อนที่จะใช้นะคะ พี่ๆจะต้องเปิด เขาเรียกอะไร เปิดฝาเกลียวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าในนี้นะคะ เขามีแรงดันนะคะ ไม่ว่าจะปุ๋ยสูตรไหนนะคะ ก็จะมีเวลาเราทำไว้นะคะ ก็คือเขาจะมีแรงดันอยู่ด้านในนะคะ ก็คือค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะฟู่ใส่หน้านะคะ ค่อยๆนะคะ เนี่ยนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆเปิดค่ะพี่ๆ เนี่ยค่อยๆเปิดไปก่อนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆเปิดให้ลมเข้านะคะ เปิดให้ลมเข้าเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นคือเขย่านะคะ เขย่า นี่ค่ะ เขย่าก่อนใช้ตรงนี้นะคะ เขย่าก่อนนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยนะคะที่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ เขาละลายเป็น เนื้อเดียวกันนะคะ แล้วปุ๋ยกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะแอดมินทำไว้ในคลิปแล้วนะคะ แล้วก็แอดมินก็ เอามาใช้นะคะ ก็คือ ฮอร์โมนไข่สูตรพลังเทอร์โบค่ะ นะคะ นอกจากฮอร์โมนไข่สูตรพลังเทอร์โบที่แอดมินทำแล้วก็มีผลดีนะคะ พี่ๆไปดู ที่แอดมินทำก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนผสมอ่ะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน แต่จะมี ที่ใส่กะปินะคะ จะเป็นสูตรที่ใส่กะปินะคะ อันนั้นก็ดีนะคะ สลับกันไปนะคะ ก็คือใช้สลับกันไปอาทิตย์ละครั้งนะคะ พี่ๆอาทิตย์ละครั้งเท่านั้นไม่ต้องเยอะนะคะ นี่เลยนะคะ หลังจากที่เราเขย่าเสร็จนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ เปิดฝาขวดเลย ให้ใส่ที่โคนต้นนะคะ พี่ๆนี่ ที่โคนต้นเลยนะคะ นี่ ที่โคนต้นนะคะ จริงๆแล้วเวลาใส่นะคะ เนี่ยอย่างนี้เลยนะคะ แค่นี้พอค่ะ แค่นี้พอนะคะ แค่นี้พอนี่เลย ใส่แค่นี้หลังจากที่ใส่เสร็จนะคะ มีหลายท่านที่ สอบถามมาอีกเช่นกันนะคะ ว่าใส่เสร็จรดน้ำไหมค่ะรดนะคะ นี่รดแค่แบบนี้นะคะพี่ๆนี่รดแบบนี้พอแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่อย่างนี้เลยรดแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยรดในส่วนอื่นๆให้เขาสดชื่นเท่านั้น แต่ ที่สำคัญนะคะ ก็คือในส่วนของ ปุ๋ย ที่ราดลดลงไปโคนต้นนะคะ ระบบรากดี ปุ๋ยดี ดินดี บอนสีจะงามค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตร ดินที่ใช้ปลูก ปุ๋ยที่ใช้ปลูก นะคะ วิธีการใช้ของปุ๋ยแต่ละสูตรนะคะ แอดมินได้ทำ คลิปไว้หมดแล้วนะคะ ย้อนดูได้เลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกคือปุ๋ยทุกสูตรเนี่ยดีเหมือนกันนะคะ ที่แอดมินได้ทำนะคะ เพราะว่าแอดมินได้ทดลองมานะคะ ว่า เขาได้ผลดีจริงๆ แล้วแอดมินได้ทำการทดลองแล้วจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ เขาออกมาสวยงามอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆลองดูนะคะลองดูถ้ามี ข้อสงสัย ประการใดนะคะ ก็สอบถามได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมใบเขาซ้อนกันเลยค่ะเนี่ย ใบเยอะนะคะ ซ้อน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 เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบเต็มๆเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินต้องใช้ ใช้ที่วางกล้องเนี่ยให้สูงขึ้นเพราะว่าเขาเต็มจอนะคะนี่ก็เต็มจอแล้วนะคะไม่เห็นไม่หมดนะคะอย่างเช่นใบนี้ก็ ครึ่งหนึ่งด้านล่าง พี่ๆจะเห็นว่านี่ค่ะนี่เขาจะเป็นใบเก่านะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเป็นใบกว่าเนี่ยเขาจะเป็นใบเก่านะคะ ใบเก่าเขาจะสีซีดลงนิดนึงแต่ถ้าเป็นใบใหม่อย่างนี้นะคะสีเขาจะชัดเจนนะคะนี่เห็นไหมคะ แต่แอดมินกำลังจะบอกว่าถึงจะเป็นใบเก่านะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวดูเลยนะคะ เป็นใบเก่านะคะเขาก็ ยังไม่ทิ้งใบอะค่ะใบแข็งแรงต้นแข็งแรงมากๆใบเยอะมากๆนะคะ ลูกก็เยอะมากๆพี่ๆดูนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นใบเก่าแล้วมีใบซ้อนมานะคะนี่เห็นไหมคะ ใบเยอะมากๆนะคะเยอะแข็งแรงมากๆเนี่ย เขาไม่ทิ้งใบเลยอะค่ะเนี่ยเยอะแล้วเต็มมากค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เต็มมากก็คือเต็มจอมากเลยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ย เต็มจอมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินช่องคุณต้นไอทีก็เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับ ที่แอดมินเจอมาแล้วก็ประสบมานะคะจากการเข้ามา เลี้ยงบอนสีและเข้ามาศึกษาแล้วก็มาเลี้ยงบอนสีมาแชร์ให้กับพี่ๆ FC ทุกท่านได้ชมกันนะคะค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปที่มีสาระดีๆในช่องคุณต้นไอทีบอนสีค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสี และต้นไม้ทุกชนิดค่ะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ